สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถ เมืองนนท์ ชาแนล ค่ะ วันนี้ก็มีเมนูผัดผักนะคะ มานำเสนอเพื่อนๆค่ะ เป็นผักผัดกาดขาวนะคะ ใส่เห็ดหอมค่ะ ผัดกันง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านนาถ เมืองนนท์ ชาแนล ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นนะคะคลิปสั้นๆนะคะ คือผัดผักกาดขาวค่ะ ใส่เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับนิดหน่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ ปรุงก็ใส่ซอสนะคะ ตามชอบเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ